กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก็มีพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมกับพิมพ์เจดีย์นะครับ วันนี้ก็มีพระสององค์ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระสององค์นี้ก็เป็นพระยุคต้นๆนะครับ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ พิมพ์เกศบัวตูม นะครับ ด้านซ้ายมือ องค์ด้านขวามือก็เป็นพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับพุทธศิลป์ก็เป็นพิมพ์เจดีย์ ธรรมชาติของเนื้อปูนนะครับ พิมพ์เจดีย์ค่อนข้างที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับ ออกไปทางปูนสุกเยอะ เนื้อพระนี่ผุพรุนนะครับ ผุพรุน เพื่อนๆดูกายภาพของเนื้อปูนนะครับ ถึงจะคนละพิมพ์ทรงกันนะครับ แต่ธรรมชาติกายภาพนี่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะเนื้อพระที่ออกไปทางปูนสุกนะครับ เห็นไหมจะเป็นเนื้อขาวๆ ยุ่ยๆฟูๆนะครับ หลากหลายรูปแบบหลากหลายระดับนะครับ ของเนื้อปูนสุก ด้านบนนี้ก็จะมีปูนดิบนะครับ ที่งอก เห็นไหม ลักษณะการงอกของปูนดิบก็ชัดเจนนะครับ แต่ธรรมชาติเนื้อปูนสุกนะครับ เพื่อนจำไว้เลยนะครับ กายภาพแบบนี้ นะครับ ตามหลักวิชาการเขาเรียกว่าเนื้อปูนสุกนะครับ ถือว่าเป็นพระแท้ ที่ เซียนเก๊เนี่ย นะครับทำเลียนแบบได้ยาก ถ้าธรรมชาติแบบนี้นะครับ เพื่อนจำไว้เลย นะครับ ให้เพื่อนดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย เพื่อนดูลักษณะกายภาพของเนื้อนะครับ ของเส้น เห็นไหมเหี่ยวย่นนะครับผุพรุน <coughs> สึกกร่อนนั่นเอง นะครับ นี่ก็คือลักษณะของเนื้อปูนนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามานับเป็นร้อยกว่าปี สีดำๆเนี่ย นะครับนี่สีดำๆเหล่านี้ เป็นคราบนะครับ ขี้ฟงขี้ฝุ่นที่เกาะทับถมอยู่เป็นเวลานับเป็นร้อยปีนะครับ พระเนี่ยองค์เนี้ย ไม่ใช่คราบราคราบรักนะครับ พระเนี่ย <coughs> เขาไม่ได้ใช้ไม่ได้แขวนนะครับ ก็ตั้งไว้ แปะไว้ที่ฝาผนังอย่างเดียวนะครับเนี่ยเป็นเวลานะครับ ตกทอดมากว่าถึงรุ่นเราเนี่ย ก็ผ่านระยะเวลามานับเป็นร้อยปีนะครับ แต่ตอนที่ผมได้เช่ามาเนี่ย เจ้าของที่เขาไปรื้อบ้านไม้เก่าเนี่ยนะครับ นี่ ให้ปล่อยผมเช่ามานะครับพระองค์เนี้ย หลายปีแล้วนะครับ ตอนนั้นเช่ามา หลักพันเองนะครับเนี่ย พระองค์เนี้ยนะครับ ถือว่าเช่ามาไม่แพง เช่ามาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะ มาศึกษาพระสมเด็จนะครับ อย่างจริงจัง มีพระองค์นี้เมื่อก่อนก็ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าแท้หรือเก๊เหมือนกันนะครับแต่ก็เก็บสะสมมาเรื่อยนะครับ เก็บสะสมมาเรื่อย พอปัจจุบันเนี่ยนะครับ 6-7 ปีให้หลังเนี่ย เราก็เริ่มศึกษานะครับพระสมเด็จอย่าง ท่องแท้นะครับก็คือศึกษาตามแนวทางที่ถูกต้องนะครับพยายามดู <coughs> หรือติดตามอาจารย์ที่เขาอธิบายหลักการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับแล้วก็เข้าไปอ่านนิตยสารวารสารบ้างนะครับที่เขาเขียนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของแคลเซียมนะครับวิวัฒนาการการงอกของเปลือกหอยต่างๆเนี่ย นะครับก็ทำให้เราเข้าใจ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื้อผงปูนเนี่ย นะครับก็ได้จากเปลือกหอยที่เป็นแคลเซียมเหมือนกัน <coughs> หลักการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนของเนื้อผงเนี่ย เมื่อผ่านระยะเวลานะครับเป็นร้อยปีเนี่ย กายภาพของเนื้อพระเหล่านี้นะครับการเหี่ยวการย่นการงอกเนี่ยนะครับ จะก่อเกิด เพื่อนดูสิครับลักษณะความเหี่ยวเห็นไหมระดับพื้นผิว สององค์เนี้ย <coughs> เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน ด้านซ้ายมือออกไปทางเนื้อแกร่งกว่าสักหน่อยนะครับ แต่พระพิมพ์เจดีย์ด้านขวามือเนี่ยออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับจะไม่ค่อยถึงน้ำมันตังอิ้วนั่นเอง นะครับ พระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกนี่ส่วนมากนะครับจะอ่อนน้ำมันตังอิ้ว แล้วก็ลักษณะการผุพรุนของเนื้อก็จะเกิดเยอะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านั้นไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับในการอะไรครับในการถนอมเนื้อพระเมื่อความชื้นความร้อนเนี่ยกรดด่างต่างๆสัมผัสตกลงบนผิวพระเนี่ยเพื่อนคิดดูนะครับ ทับถมอยู่เป็นเวลานานๆนะครับความชื้นสัมผัสความร้อนสัมผัสในอากาศ ก็ทำให้เนื้อปูนเนี่ยนะครับผุยุ่ยออกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ก็คือกลไกของกาลเวลาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ150-160 ปีถึง180 ปีเนี่ยเพื่อนๆว่านานไหมล่ะครับ ก็นานนะครับ ทำให้เนื้อปูนนี่เปลี่ยนสภาพนะครับ เนี่ย เหี่ยวย่นงอกนะครับสึกกร่อนผุพรุน เพื่อนดูสิครับ ระดับพื้นผิวเนี่ยสังกติอย่างนี้นี่เมื่อก่อนเป็นสังกติแบบนี้ <coughs> นะครับนี่รูปแบบของสังกติ เนี่ย ตอนกดใหม่ๆก็เป็นลักษณะเงี้ย นะครับ แต่เมื่อสร้างมานานแล้ว การเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อผงปูนนะครับ เป็นร้อยกว่าปีแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับด้วยกลไกของกาลเวลา <coughs> ถ้าเป็นพระแท้ <coughs> ขออภัย เนื้อพระนี่ผิวพระยังเรียบตึงนะครับไม่เหี่ยวไม่ย่น ได้เฉพาะเป็นก้อนๆหยาบๆอันนั้นไม่ใช่รูปแบบของพระแท้นะครับเพื่อนจำไว้เลย เมื่อก่อนเราก็ใช้หลักอะไรครับตำหนิเหมือนกันนะครับดูพิมพ์ของตำหนิเหมือนกัน แต่ไม่เคยรู้เลยว่าการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถชี้วัดนะครับและฟันธงได้เนี่ย เป็นยังไงนะครับ เราก็ไปมัวเมาแต่ตำหนิเหมือนกันนะครับดูไม่เป็นสักที นะครับไม่เข้าใจสักที แต่เมื่อเราเปลี่ยนแนวคิดนะครับ เปลี่ยนแนวคิด ต้องเปลี่ยนแนวทางนะครับมาค้นคว้าศึกษาใหม่นะครับ ก็หาแหล่งความรู้ใหม่นะครับ เราก็ได้เข้าใจว่าหลักการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผงปูนที่เป็นแคลเซียมเนี่ย นะครับ เมื่อผ่านกาลเวลา จะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะไหนนะครับรูปแบบของเนื้อปูนนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปเพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูน เห็นไหมเหี่ยวย่นนะครับ มีผุมีพรุน นะครับมีงอก เห็นไหมเหี่ยวแล้วก็งอกในจุดกร่อนต่างๆกร่อนแล้วก็งอกนะครับ นี่ก็คือรูปแบบนะครับของเนื้อผงปูน การเปลี่ยนรูปแบบนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม เนี่ย ผมพยายามเอาพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับพระแท้ที่ดูยากก็มีนะครับก็คือการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูน น้อยนะครับ <coughs> ไม่ใช่เรียกว่าน้อยนะครับ พระที่สมบูรณ์นะครับพระที่เขาเก็บ พระที่เจ้าของเขาเก็บนะครับ เก็บไว้อย่างดีเนี่ยไม่ได้ผ่าน การสัมผัสหรือหยิบจับมากเท่าไหร่นะครับแล้วบรรจุไว้ในหีบห่ออย่างดีการสัมผัสความชื้นความร้อนค่ากดดังต่างๆ ก็ สัมผัสน้อยนะครับทำให้เนื้อพระนี่สมบูรณ์อยู่นะครับแต่อะไรครับแต่ความเหี่ยวความย่นลักษณะการงอกเหล่านี้นะครับถึงจะเก็บอย่างดีก็ต้องมีการเปลี่ยนสภาพนะครับด้วยกลไกของกาลเวลานั่นเองนะครับเพื่อนเนี่ยถึงจะเก็บไว้นานไม่ได้ผ่านสภาพการใช้แต่ก็ต้องมีเหี่ยวนะครับก็ต้องมีงอกมีแน่นอน นะครับ มีแน่นอนนะครับจะมากจะน้อยเนี่ย แต่ต้องมีนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราพิจารณาได้ก็คือ <coughs> การหดเหี่ยวแห้งของเนื้อผงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ เมื่อเรามาดูอย่างเงี้ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมลักษณะ ความหดเหี่ยวแห้งย่นของเนื้อปูนนะครับ ปูนเก่าเพื่อนๆดูสิครับรูปแบบผิวพระต่างๆเนี่ย จะไม่เรียบตึงจะไม่ค่อยคมชัดนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะการเปลี่ยนสภาพการเปลี่ยนรูปแบบนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูสิครับนี่ขอบนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมก็ตัดเลยเส้นบังคับพิมพ์ไปอีกเนี่ยด้านเนี้ยองค์เนี้ย แต่อะไรครับ แต่เพื่อนๆดูสิครับ นี่รูปแบบการหดเหี่ยวนะครับการยุบย่นย่อนะครับกร่อนแล้วก็งอกเหี่ยวแล้วก็งอกของเนื้อผงปูนเนี่ย ทำให้ เส้นบังคับพิมพ์เหล่านี้นะครับจะไม่เรียบตึงคมชัดมากเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าผ่านการสร้างมาเป็นเวลายาวนานนะครับเพื่อน ดูเส้นบังคับพิมพ์ฝั่งนี้พิมพ์เจดีย์ เพื่อนดูสิครับขอบเส้นเหี่ยวย่นแล้วก็งอกนะครับเปลี่ยนรูปแบบ นะครับ ลักษณะเห็นไหมฮะเป็นปูนสุก เนี่ยเพื่อนดูสิครับเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยด้านเนี้ย ไอ้ที่ในพระเก๊ที่พวกไอ้ตระกูลท่าทั้งหลายที่นำมาโชว์นำมาชี้ตำหนินะครับเพื่อนอันนั้นเป็นพระเก๊ล้วนๆนะครับ อาศัยพวกนี้นะครับอาศัยว่ามันทำมาก่อนนะครับ ลงปกนิตยสารนะครับ ลงปกนิตยสารแล้วก็ชี้ตำหนิก่อนนะครับ <coughs> ชี้ตำหนิทุกจุดนะครับ อันไหนที่เป็นรอยเหี่ยวรอยย่น ลักษณะของการงอกมันยังชี้ตำหนิว่าเป็นในพิมพ์นะครับในบางคนเนี่ย แสดงว่าเนี่ย <coughs> ขอไปไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับ เนี่ย ในบางคนนะครับ ระดับไปนายกสมาคมเลยนะครับ ไม่รู้นายกสมาคมตลกไหนนะครับเนี่ยลักษณะการงอกของปูนดิบเนี่ย ชี้ตำหนิอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยชี้ลูกศรตำหนิอย่างเงี้ย ผมถามว่าเนี่ยลักษณะการงอกของปูนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น ในแม่พิมพ์นะครับ พระเนี่ยกว่าจะเกิดวิวัฒนาการเหล่านี้นะครับต้องอายุ 80-90 ปีขึ้นไปลักษณะการงอกเพื่อนดูสิครับเนี่ยเป็นเม็ดเป็นผดๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย เมื่อเราส่องดูดีๆนะครับระดับพื้นผิว เห็นไหมฮะนี่ ระดับพื้นผิวนี่จะไม่เรียบตึงนะครับ พระที่เรียบตึงก็คือพระใหม่ จำไว้เลยนะครับเพื่อนที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับถ้าเป็นพระผิวพระเรียบตึงนะครับ เส้นซุ้มต่างๆนี่ไม่มีลักษณะการหดเหี่ยวนะครับไม่มีลักษณะการงอกเหล่านี้บ้างนะครับ ไม่มีลักษณะการม้วนของซุ้มเนี่ย ก็แสดงว่าพระองค์นั้นเป็นพระใหม่นะครับ ไอ้หลักการม้วนของซุ้มนะครับเพื่อน ของเก๊ทำได้นะครับทำได้แน่นอนของเก๊เนี่ย อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับในพระเก่า แต่ลักษณะกายภาพโดยรวมอย่างอื่นต้องได้ด้วยนะครับไม่ใช่ม้วนอย่างเดียวแล้วเขาแต่งนะครับก็ขูดเข้าไปข้างในนะครับใช้ของมีคมขูดนะครับก็ดูลักษณะเหมือน เส้นซุ้มนี่ม้วนนะครับ เส้นซุ้มนี่ม้วนเพื่อนๆดูนะครับในบางองค์ นะครับ แต่ต้องดูกายภาพอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อนเป็นองค์ประกอบ นะครับ ดูดิ ติ่งหูเนี่ยเห็นไหม เลือนลางสึกกร่อนไปหมดแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยรูปแบบเหล่านี้เพื่อนๆบ่งบอกถึงความแท้และความเก่า <coughs> ของเนื้อผงปูนนะครับ ไม่ใช่แท้ที่พิมพ์กับตำหนิ อย่างเพื่อนดูนะครับ บริเวณนี้จะเป็นคล้ายๆปลายเท้านะครับเนี่ย แต่อะไรครับ เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบเพื่อนดูสิครับ หดเหี่ยวแล้วก็งอก เนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะ <coughs> ของการงอกนะครับของเนื้อปูน เห็นไหม เราต้องส่องเราต้องพิจารณานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่ส่องไม่ทันได้ส่องไม่ทันได้หยิบมาพิจารณานะครับไปตีพระคนโน้นเขาเก๊คนนี้เขาเก๊ โดยที่ตัวเองเนี่ยดูไม่เป็นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเซียนกำมะลอนะครับเพื่อน เซียนกำมะลอทั้งนั้น เพื่อนๆที่ส่งพระมาในช่องการศึกษานะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นให้ผมดูให้เนี่ยเพื่อนๆพยายามถ่ายภาพให้คมชัดนะครับถ่ายภาพให้คมชัด นะครับจะพิจารณาง่ายนะครับเนี่ยถ่ายติดชัดแบบนี้ ตั้งนะครับระดับแสงให้ดีหน่อย นะครับ ดูแสงนะครับที่เข้ามากระทบกับองค์พระเนี่ย <coughs> อย่าให้มันย้อนแสงนะครับเมื่อเราถ่ายภาพเราก็จะได้เห็นภาพที่คมชัด ง่ายต่อการพิจารณานะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จมาตั้งแต่ต้นเนี่ย นะครับบางคนก็เข้าใจนะครับส่งภาพพระมาให้ผมดูนะครับ ทักว่าพระเนี่ยที่ผมเช่ามาที่ผมดูเนี่ย แท้ไหมนะครับถูกต้องตามแนวทางไหมนะครับก็แท้เยอะนะครับที่ส่งมาให้ผมดูก็มีเก๊บ้างนะครับแต่ส่วนมากก็เป็นพระแท้ นะครับพระสมเด็จเนี่ย พิมพ์สวยกว่า ไอ้ของพวกสมาคมอีกนะครับแต่ละคนเนี่ยพระที่เขามีเก่าเก็บอยู่ที่บ้านเนี่ยเช่นหลวงปู่ทวดเนี่ยแท้ก็เยอะนะครับ พระสมเด็จนี่ของแท้เยอะ นะครับ <coughs> อยู่ที่ นักสะสมพระเครื่องนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในพวกระดับไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลายเนี่ย นะครับที่ไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยพระแท้เยอะ เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จก็เริ่มเข้าใจนะครับหลักการดูพระเนื้อผงเนี่ย เพื่อนๆดูตามที่ผมอธิบายตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับ รูปแบบเหล่านี้ ไม่ยากนะครับเพื่อนไม่ยากศึกษาพระสมเด็จนะครับ ให้เพื่อนๆจำรูปแบบลักษณะการงอกเนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ลักษณะการหดเหี่ยวนะครับรูปแบบเหล่านี้นะครับเป็นลักษณะการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่สร้างจาก เนื้อผงเนี่ย นะครับที่สร้างจากเปลือกหอยหลายๆชนิดเนี่ยนะครับการเปลี่ยนสภาพรูปแบบของพระแท้ นะครับจะมีลักษณะการงอกเป็นเม็ดเป็นผดนะครับในจุดกร่อนต่างๆนะครับ บางองค์ก็จะงอกอยู่บนสันพื้นที่สูงเหล่านี้นะครับ บางองค์ก็อยู่ในพื้นที่ต่ำบ้างก็ขึ้นอยู่กับสภาพว่าจะงอกบริเวณไหนนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาดูให้ดีนะครับ แต่ธรรมชาติโดยรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ยที่อธิบายมานะครับบ่งบอกถึงความแท้ความเก่าของเนื้อปูนนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าปูนเก่านะครับเพื่อนๆเนี่ยปูนที่สร้างมานับเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ <coughs> ถ้าเพื่อนจำลักษณะเหล่านี้เอาไว้ นะครับ เมื่อส่องพระสมเด็จเนี่ยไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับ ก็สามารถ บ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นั้นๆได้นะครับเพื่อน หลักการดูนะครับก็ไม่ยุ่งยาก พุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็จำไว้เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับว่าโอเคพิมพ์พุทธศิลป์แบบนี้เป็นเกศบัวตูมนะครับ แบบนี้เป็นพิมพ์เจดีย์เล็ก พิมพ์เจดีย์นะครับมีมากมายหลายแม่พิมพ์มีเป็น10กว่าพิมพ์นะครับ พิมพ์เจดีย์เนี่ยเกศบัวตูมก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับเกศบัวตูม ไม่ใช่มีอยู่แม่พิมพ์เดียวนะครับ เนี่ยพิมพ์เจดีย์เล็กเพื่อนๆ <coughs> พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะหาพบเจอยากนะครับ เนี่ย แล้วเนื้อพระแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนดูนะครับเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับ เราพูดสิ่งที่ถูกต้องนะครับตามหลักการและเหตุผลนะครับเพื่อนพระแท้แท้แบบไหนล่ะครับเนื้อผงปูนเนี่ย นะครับ เราไม่ใช่เซียนนะครับผมไม่ใช่เซียน <coughs> ผมก็แค่นักสะสมพระเครื่องอนุรักษ์พระเครื่องนะครับพระสมเด็จนะครับอีกคนหนึ่ง ที่สนใจและศึกษาในพระเนื้อผงนะครับ และก็สามารถ ทำความเข้าใจนะครับกับพระเนื้อผงนี้ได้ดีเพราะเราศึกษาตามแนวทางที่ถูกต้องไงครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาในทางนี้นะครับเพื่อนๆก็จะไม่หลงผิดหลงประเด็นแน่นอนนะครับ เมื่อพิจารณาพระสมเด็จนี่ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจและแยกแยะได้นะครับว่าพระองค์นั้นแท้หรือเก๊นะครับเก๊เพราะอะไรแท้เพราะอะไรนะครับ เราก็สามารถแนะนำให้คนอื่นหรือสอนคนอื่นได้นะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ย นะครับ เพราะเราสามารถอธิบายได้ครับเพื่อนๆใช่ไหมล่ะครับศึกษามันต้องอธิบายได้สิครับ จะไปสอนคนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเราต้องรู้หลักก่อนนะครับเราต้องดูเป็น เมื่อเราดูเป็นเนี่ยหลักการพิจารณาเป็นเนี่ย เราก็สามารถแนะนำให้คนอื่นได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคนอื่นได้ นะครับสามารถบ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้แท้ องค์นี้เก๊นะครับองค์นี้แท้แต่อายุการสร้าง 50-60 ปีนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยเพื่อน การวิวัฒนาการการเปลี่ยนสภาพนะครับก็เป็นไปด้วยกลไกของกาลเวลาเหมือนกัน50 ปีบางขุนพรหมนะครับอนุสรณ์100 ปีวัดระฆังได้แค่นี้นะครับ2495 2482นะครับของหลวงปู่หินแช่น้ำมนต์เนี่ยพระลงกรุหรือไม่ลงกรุนะครับเราก็สามารถแยกแยะ นะครับได้ นะครับเพื่อนจำหลักการเหล่านี้เอาไว้ และเพื่อนก็มีโอกาสที่จะได้พระแท้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามเยอะนะครับ และช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้าไปแคปรูป ของไอ้พวกตระกูลท่าทั้งหลายมาเปรียบเทียบกับพระสมเด็จของผมดูนะครับ แล้วเปรียบเทียบขยายขึ้นมาดูนะครับ ว่าพระองค์ไหนจะมี สภาพของเนื้อปูนที่เก่ากว่านะครับธรรมชาติความเก่า นะครับไม่ใช่เก่าที่พิมพ์กับตำหนินะครับจำไว้เลยนะครับเก่าที่เนื้อปูนนะครับเก่าที่การเปลี่ยนสภาพรูปแบบของเนื้อผงปูนนะครับนั่นเรียกว่าเก่า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ